สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ วันนี้ผมพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมายังเบิง การ ปลูกเขานะครับ ซึ่งเป็นเขากขพันเจ็ดเก้านะครับ ซึ่งพามายังเบิง แปลงนะครับ ที่ผ่านการ ตัดเขาปนหรือว่าตัดพันธุ์ปนออกนะครับ ก็จะเฮ็ดให้แปลงนี้สะอาดนะครับ แล้วก็มีการทำความสะอาดรอบแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวจังใดผมพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ย่างเบิงนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ ปกติเราจะมีพันธุ์ปนแล้วก็ดอกหญ้าขึ้นเต็มนะครับ มองมานะครับ แต่ตัวนี้ผ่านการตัดนะครับ มีความสวยงาม เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเบิง นะครับว่า สวยงามขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับนี่ก็เป็นเขาพันธุ์กขเจ็ดเก้านะครับ ที่ผ่านการ ตัดเขาปนและก็หญ้านะครับ ซึ่งเป็นเขาพันธุ์ นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปกติจะมีพันธุ์ ต่างๆนะครับ แทรกขึ้นมาครับบ่ว่าจะเป็นพื้นเก่าเขาเป็นมะลินะครับนี่ครับ ตัวนี้ปราศจากนะครับบ่มีครับ แม้กระทั่งดอกหญ้าครับต่างๆครับผ่านการตัด เฮ็ดให้เขาพันธุ์เฮานี่บ่มีสิ่งปลอมปนนะครับ แล้วก็จะมีการตัด รอบคันนานะครับ ตัดหญ้าครับ ถางหญ้าตัดหญ้าครับ โดยบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ได้เครื่องตัดหญ้านะครับว่าใส่มีดขอหวดครับนี่ครับ เพื่อให้แปลงสะอาดนะครับ รอบๆมองดูก็สวยงามนะครับ ซึ่งเป็น แปลงของเกษตรกรนะครับ ที่ เฮ็ดข้าวพันธุ์นะครับ ให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งครับ หลังจากที่มีข้าวปนนะครับก็ ตัดไปแล้วก็ มีความสวยงามเลยครับ เบิ่งครับ นี่ก็อีก ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ เก็บเกี่ยวนะครับ โดยปกติก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามื้อนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อน เอฟ ซี ย่างเบิ่งครับ การดูแลของเกษตรกรก็ถือว่าดีนะครับ บ่มีข้าวปนนะครับ ที่ว่า อยู่ในแปลงนะครับก็ จะเฮ็ดให้เฮาได้พันธุ์ข้าว ตรงตามสายพันธุ์นะครับ แม้กระทั่งหญ้าต่างๆนะครับก็ ถึกที่ตัดไปนะครับ ย่างเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้พามาเบิ่งการทำความสะอาดแปลงนะครับ การตัดข้าวปนนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ บ่มี ปนเลยครับนี่สิบไร่นะครับ นี่ก็เป็นการ ทำความสะอาดแปลงนะครับ อีกรอบนึงนะครับ รอบแรกก็คือตอนที่เขาเฮากำลัง อ่า บ่ทันโตมาได้ครับอยู่ประมาณ แปดสิบกว่ามื้อนะครับ ตอนที่สองก็ตอนที่ออกห่วง แก่แล้วนะครับ ตอนที่ว่าเกสรเขาผสมก็ บ่ลงครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เกสรเขา หรือว่าเมล็ดเขาในลีบนะครับ เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งครับดอกหญ้า ยังบ่มีเลยครับ ก็ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวครับ รอบคันหน้าก็สะอาดครับ การเฮ็ดข้าวนาพันธุ์นี่ก็ ต้องใส่ใจนะครับในรายละเอียดบ่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องน้ำนะครับ เรื่องวัชพืชที่ขึ้นมานะครับบ่ว่าจะเป็นหญ้าต่างๆหรือว่า ข้าวสายพันธุ์อื่นที่มาปนนะครับก็ต้องตัดออกให้หมด ครับ ทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับพา เพื่อน เอฟ ซี ย่างเบิงนะครับ ข้าวพันธุ์กขเจ็ดเก้านะครับ การตัดข้าวปนครับ เฮ็ดให้แปลงนี่สะอาดนะครับแล้วก็ บ่มีข้าวพันธุ์อื่นปนแล้วก็หญ้าอื่นปน ก็เฮ็ดให้ข้าวสวยงามเลยทีเดียวนะครับ จังใดก็ฝากเป็น เอฟ ซี นะครับ ติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศาด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปต่างๆนะครับ วันนี้พามาอัปเดตครับย่างเบิง ข้าวพันธุ์กขเจ็ดเก้านะครับ คือการทำความสะอาดแปลง ตัดข้าวปนนะครับต่างๆ เพราะว่า พื้นเดิมเขาจะเป็นพันธุ์มะลินะครับ นี่อีกแปลงนี่ก็พร้อมเกี่ยวครับนี่ อ่าอีกสองมือเกี่ยวว่าซั่นครับ อันนี้ก็สะอาดเลยทีเดียวครับ ผ่านการ ตัดอีกรอบนึงครับตัดพวกเขาปนอย่างอื่นนะครับ พื้นเขาเป็นมะลิครับตัดออกหรือแม้กระทั่งหญ้าต่างๆครับ ก็เฮ็ดให้เขาเฮานี่ บ่มี สายพันธุ์อื่นปลอมปนนะครับได้พันธุ์บริสุทธิ์ ครับผม ครับจังไดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อน เอฟ ซี และเกษตรกรนะครับที่มีใจฮักนะครับทางการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าวนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งการ ทำความสะอาดแปลงนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศาด้วยนะครับ สวัสดีครับ